สวัสดีครับทุกท่านก็มาพบกันอีกครั้งผมม่อนเมธวัจน์นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องดวงประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก่อนที่จะรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆกันด้วยนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมถือว่าเป็นเดือนวอกเดือนวอกเนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยาวไปจนกระทั่งถึงวันที่สี่กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับในทางจีนเนี่ยก็จะถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนเจ็ดนะครับเดือนเจ็ดเนี่ยคนจีนก็จะเชื่อว่าจะเป็นเดือนแห่งการบำเพ็ญกุศลนะครับเดือนแห่งการทำบุญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้เขาก็เชื่อว่าเป็นการเปิดออกของประตูยมโลกนะครับก็จะมีสรรพวิญญาณต่างๆเนี่ยขึ้นมายังโลกมนุษย์เพื่อที่จะมารับฟังธรรมนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับเราก็จะสังเกตเห็นศาลเจ้าโรงเจนะครับวัดจีนต่างๆประกอบพิธีทิ้งกระจาดนะครับอันนั้นก็เป็นการทำบุญเพื่ออุทิศกุศลให้กับดวงวิญญาณนะครับหรือที่เขาเรียกว่าหอเฮียตีนะครับถ้าแปลเป็นไทยก็ เป็นกัลยาณมิตรนะครับเป็นพี่น้องที่เป็นกัลยาณมิตรกับเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปตกอกตกใจอะไรเราก็ใช้ชีวิตปกติเพียงแต่ว่าช่วงนี้นะครับก็อย่ากลับบ้านดึกนักนะครับทำอะไรก็ระมัดระวังแล้วก็อย่าไปในสถานที่อโคจรนะครับปีชวดเนี่ยในเดือนนี้ก็ต้องถือว่าเป็นช่วงเดือนที่ดีของคนปีชวดนะครับเพราะว่าอยู่ในระบบสาหะหรือว่าสามสมพงษ์กับปีวอกซึ่งเป็นเดือนจรเดือนจรก็คือเดือนนี้นะครับเดือนสิงหาคมเนี้ยพอชวดเขามาเจอกับวอกนะครับซึ่งเป็นสาหะเนี่ยนะครับก็ถ้าพูดถึงเรื่องของการค้าการขายการลงทุนนะครับการทำธุรกิจต่างๆนะครับรวมไปถึงเรื่องของเอ่อการเงินการทองเนี่ย คนปีชวดก็ถือว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีนะครับจะพบลู่ทางการทำมาหากินใหม่ๆพบโอกาสใหม่ๆนะครับได้รับความสำเร็จและก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีนะครับในทุกๆด้านนะครับแล้วก็มีการช่วยเหลือมีการส่งเสริมที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับคนปีชวดนะครับเอ่อเรื่องของสุขภาพก็ดีขึ้นนะครับที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะได้หาหมอเอ่อเจอหมอดีเจอยาดีนะครับจะมีความผ่อนคลายมากขึ้นความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีสำหรับคนปีชวดในเดือนนี้นะครับก็มีความสุขดีนะครับแล้วก็เป็นจังหวะเหมาะสำหรับการเริ่มต้นหรือจะเป็นเรื่องของบทสรุปเกี่ยวกับความรักในเดือนนี้ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยพอเราดีเนี่ยนะครับเราก็อย่างที่เคยบอกก็อย่าลืมนะครับสำหรับคนปีชวดเราก็ ใช้ชีวิตมันมันไม่ดีมาหลายเดือนละเดือนนี้เริ่มเริ่มก้าวเข้าสู่ในช่วงที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็เอออย่าประมาทนะครับก็ก็ดูให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันที่ส่งเสริมนะครับของคนปีชวดในเดือนนี้ก็ได้แก่วันที่ห้าวันที่แปด สิบสอง สิบเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบสี่ และยี่สิบเก้านะครับส่วนวันที่ควรจะต้องระมัดระวังก็จะมีสองวันได้แก่วันที่สิบและวันที่ยี่สิบสองนะครับ การไหว้เจ้าเสริมดวงของคนปีชวดในเดือนนี้นะครับผมแนะนำให้ไหว้เจ้าพ่อเฮ่งเจียนะครับหรือคนจีนเรียกว่าไต่เสียหกโจวนะครับก็ที่ไหนก็ได้นะครับเพื่อส่งเสริมเรื่องของดวงชะตาให้แข็งแรงแล้วก็ดียิ่งขึ้นนักษัตริย์ถัดไปจะเป็นของคนปีฉลูเออเรื่องของการงานการค้านะครับการลงทุนการเงินต้องใช้ความระมัดระวังในการดำเนินการหรือในการดำเนินชีวิตในเดือนนี้สักนิดหนึ่งนะครับให้รอบคอบนะครับแล้วก็ละเอียดในทุกๆเรื่องราวที่เข้ามานะครับอย่าผลีผลามอย่ารีบร้อนนะครับถ้าจะมีการเซ็นเอกสารสัญญานะครับมีการตบปากรับคำใดๆอ่านให้ครบตัวอักษรนะครับอย่า สัญญาด้วยปากเปล่าถ้าเป็นตัวอักษรเป็นลายลักษณ์อักษรอันนี้จะดีสำหรับคนปีฉลูนะครับเอกสารใดๆที่เข้ามาเนี่ยนะครับก็อยากให้พิจารณาให้ถ้วนทีนะครับเสียเปรียบก็พักไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปดีเฟนอะไรต่างๆนะครับก็ประวิงเวลาไว้นะครับรายได้ก็ยังเป็นการเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากเดือนที่ผ่านมานะครับสำหรับพื้นฐานดวงใครที่ยังดีก็ก็จะเข้ามาในลักษณะที่คล้ายๆเดือนที่แล้วนะครับ ส่วนใครที่ไม่ค่อยดีก็เดือนนี้อาจจะเหนื่อยๆนิดนึงก็ต้องประคับประคองตัวไปนะครับมันอยู่ในที่ผมเรียกว่าโซโซแล้วกันนะครับมันไม่ขึ้นไม่ลงนะครับสุขภาพเนี่ยก็อยากให้ระวังเรื่องของระบบย่อยนะครับระวังเรื่องช่องท้องนะครับความรักก็ พอไปได้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้อง concern นะครับสำหรับคนปีฉลูนะครับ วันที่ส่งเสริมของคนปีฉลูในเดือนนี้นะครับก็จะได้แก่วันที่สี่วันที่เก้า สิบสาม สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าและยี่สิบแปดนะครับส่วนวันที่ควรจะต้องระมัดระวังก็จะมีอยู่สองวันนะครับได้แก่วันที่สิบเอ็ดและวันที่ยี่สิบสามนะครับ การไหว้เจ้าเสริมดวงของคนปีฉลูนะครับก็แนะนำไปที่เดียวกันกับคนปีชวดเลยนะครับก็คือองค์ไต่เสียหกโจวนะครับหรือเจ้าพ่อเฮ่งเจียนะครับที่ไหนก็ได้นะครับก็ไปขอพรใน เรื่องของดวงชะตาให้มีความสะดวกแล้วก็ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนปีฉลูนะครับนักษัตรถัดไปครับเป็นของคนปีขาลแน่นอนครับว่าในเดือนนี้คนปีขาลก็ชงเนาะแต่การชงของคนปีขาลเนี่ยผมอยากจะบอกว่า ชงเท่ากับเชนเคยพูดหลายครั้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากลัวเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในยุคเก้านี้การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ได้ตลอดเวลานะครับการชงของ ของคนปีขาลในเดือนนี้ก็จะชงอยู่สามสิบวันนะครับก็อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นนะครับทั้งดีและไม่ดีนะครับขึ้นอยู่กับฐานดวงเกิดของแต่ละบุคคลนะครับการงานการค้าการลงทุนการเงินเนี่ยผมอยากให้ใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจในการลงทุนดำเนินการต่างๆด้วยความรอบคอบเรื่องเอกสารสัญญาเช่นเดียวกันคล้ายๆกับคนปีฉลูเลยครับจะต้องรอบคอบอ่านให้ละเอียดใดๆถ้าไม่มั่นใจอย่าเพิ่งผลีผลาม pending ได้ก็ pending ไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวไปว่ากันหลังสี่กันยาเดือนหน้าค่อยไปว่ากันนะครับรอได้ก็อยากให้รอถ้ารอไม่ได้ก็อยากให้พิจารณาให้ถ้วนทีนะครับแต่ถ้าอาจจะต้องดำเนินการใดๆเกิดขึ้นในเดือนนี้ผมก็อยากแนะนำให้มีข้อสรุปหรือบทสรุปเกิดขึ้นในวันที่ส่งเสริมกับดวงชะตาของท่านนะครับควรระวังเรื่องสุขภาพและเรื่องอุบัติเหตุสำหรับคนปีขาลในเดือนนี้นะครับก็แนะนำถ้าใคร ยังไม่ได้ไปขูดหินปูนก็ไปขูดซะนะครับเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับเหตุไม่คาดฝันต่างๆอยากให้ทำบุญบ่อยๆนะครับงดเว้นการเดินทางในยามค่ำคืนนะครับหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับและการไปในสถานที่เปลี่ยวรกชัฏต่างๆเนี่ยก็ขอให้คนปีขาลหลีกเลี่ยงนะครับวันที่ส่งเสริมของคนปีขาลในเดือนนี้ก็จะมีวันที่สามวันที่สิบ สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดนะครับ ส่วนวันที่ควรจะระวังก็มีอยู่สองวันได้แก่วันที่สิบสองและวันที่ยี่สิบสี่นะครับการไหว้เจ้าเสริมดวงของคนปีขาลในเดือนนี้นะครับผมแนะนำไหว้เจ้าแม่กวนอิมปางพันมือนะครับและ เจ้าพ่อเฮงเจียหรือไต่เสี่ยวโจ้นะครับที่ไหนก็ได้ตามที่ท่านสะดวกนะครับขอเรื่องของการส่งเสริมดวงชะตาให้แข็งแรงแล้วก็สุขภาพนะครับให้แข็งแรงนะครับสำหรับคนปีขาลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนักษัตรถัดไปครับคนปีเถาะนะครับคนปีเถาะเมื่อเข้าสู่เดือนวอกนะครับในเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องออกแรงเยอะนิดนึงนะครับผมถือว่าเป็นเดือนที่ขอใช้คำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับการงานการค้าการลงทุนการเงินธุรกิจต่างๆต้องออกแรงเยอะหน่อยนะครับไม่ได้มาโดยง่ายนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงมือใดๆในเดือนนี้ก็อยากจะให้ ศึกษาข้อมูลรายละเอียดให้ดีนะครับ พิจารณาให้ถ้วนทีนะครับ เอกสารสัญญาก็เหมือนกัน ขอให้ใช้ความละเอียดรอบคอบนิดนึงนะครับ อุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในเดือนนี้ต้องอาศัยพลังกายพลังใจนะครับ ในการก้าวข้ามปัญหานะครับ เดือนนี้ท่านอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ อาจจะต้องออกแรงเยอะนิดนึงนะครับ เป็นเดือนแห่งการทำบุญทำกุศลนะครับทำความดีรักษาศีลของคนปีเถาะโดยแท้นะครับในเดือนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ใดที่ท่านรู้สึกว่าศรัทธาท่านถูกจริตในการที่ท่านจะทำบุญด้วยก็ผมแนะนำให้ทำบุญไปยังสถานที่นั้นบ่อยๆในช่วงของเดือนนี้นะครับ วันที่ส่งเสริมของคนปีเถาะในเดือนนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยวันที่สาม สิบเอ็ด สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ส่วนวันที่ควรจะต้องระวังนะครับ ก็จะมีสองวันได้แก่วันที่ สิบสาม และ ยี่สิบห้า การไหว้เจ้าเสริมดวงของคนปีเถาะในเดือนนี้นะครับ ผมแนะนำไหว้สองที่นะครับ หนึ่ง คือเจ้าแม่กวนอิมที่ไหนก็ได้นะครับ และสอง เอ่อ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ ขอเรื่องของการส่งเสริม ขอให้ก้าวข้ามอุปสรรคผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ สำหรับคนปีเถาะนะครับ ก็เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการทำบุญนะครับ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยถ้ามีโอกาสก็ถือศีลห้าเอาไว้นะครับ มีโอกาสทำบุญที่ไหนที่ท่านศรัทธา ศรัทธาที่ไหนก็ทำที่นั่น แล้วก็ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สำหรับวันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ